สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube อ่าวันนี้ผมก็ ซื้อของ มาอีกแล้วครับจะมา แกะกล่องให้ดูครับเออเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับ งานไม้อะฮะอันนี้ก็จะเป็นเลื่อย Jigsaw ยี่ห้อเดลตัน และและอันนี้ก็จะเป็นตัวจับฉาก มาแกะกันเลย Jigsaw ยี่ห้อเดลตันเนี่ยฮะ รุ่นนี้ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์รับประกันหนึ่งปี รุ่น ดี ที หนึ่งหกศูนย์สี่ บี มาดูข้างในกัน มีอะไรบ้าง นะฮะตัวเครื่องคู่มือ แล้วก็แถมอะไรมาบ้างเนี่ยรู้สึกจะเป็นใบเลื่อย ใบเลื่อยหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นแปรงถ่าน ไอตัวนี้อันนี้ตัวต่อกับเครื่องดูดฝุ่นในกล่องเขามีนี่อีกอันหนึ่งอ่าหกเหลี่ยมที่ดูดฝุ่นของเขาก็เสียบไปตรงนี้ อ่าคันเร่งตรงนี้เวลากดแล้วก็จะมีตัวล็อก ปรับรอบอยู่ตรงนี้ผมว่าผมจะเอาแค่สักเบอร์สี่พอแล้วก็จะมีตัวเตะก็อยู่ตรงนี้มีระดับศูนย์ หนึ่ง สอง สามเอาเดี๋ยวเลื่อนก่อนระดับหนึ่งผมว่าเอาไว้ที่ระดับหนึ่งใบที่แถมมาด้วย ก็น่าจะเป็นสำหรับงานไม้นะฮะถ้าเป็นส่วนใหญ่ วิธีการใส่ เดี๋ยวดูใกล้ๆมันจะมี สลักอยู่ตรงนี้ง่ายครับใส่ง่ายอันนี้แล้วกันนี่อ่ะ มันจะเป็นสลัก เราแค่ง้างตรงนี้แล้วเราก็เสียบใส่เข้าไปอ่ะล็อก เรียบร้อย แน่น ปิดฝา โอเคพร้อมลุย ต่อด้วยจับฉากไม้ แกะเลย นี่ฮะหน้าตาเขาจะประมาณนี้ Corner Clamp นี่ โอเค ก็มาต่อด้วย ไอ้ตัวนี้ เหล็กจับฉาก เอาไม้มา เราก็จะมาขันสกรูยึด เนี่ยฮะ เราก็จะมาเจาะรูแล้วก็ ขันยึดตรงนี้ โอเค เราก็ เจาะรูนี่เลย เราก็เอาสกรู ขันเข้าไปเลย เสร็จ จับฉาก ง่ายมากแค่นี้ ได้แล้วเอาถอดออก เสร็จ อืม เรียบร้อยตั้งได้ด้วย โอเคเยี่ยมผ่านเดี๋ยวขออนุญาตขยับหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมจะไม้กระดานแผ่นใหญ่มาวางไว้นี่ อ่ะนี่ นี่ฮะ ลองเล็งด้วยเลเซอร์ตอนแรกๆก็เบี้ยวคือเลเซอร์ใช้ไม่ได้ ไม่ตรง ลองเลเซอร์อีกทีหนึ่ง เบี้ยวออกไปนู่นเลยโอเคใช้ได้ถอดปลั๊กไฟก่อน อืม นี่ ตัดแผ่นกระดานใช้ได้ครับแต่ เลเซอร์ใช้ไม่ได้ ไม่ตรง ต้องตีเส้นแล้วก็ตัดเอา โอเคครับถือว่าผ่านครับราคาขนาดนี้ฮะก็ ผมซื้อมาในราคา เอ่อ วันที่สองเดือนสองก็ เอ่อหน้ามืดไปหน่อยก็ราคา เท่าไหร่นะเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ย โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ